ก่อนที่เราจะมีร่างกาย เราเคยอยู่ในโลกแห่งดวงวิญญาณ ที่นั่นและเราเคยรู้จักพระผู้สร้างมาก่อน อันดับเก้า แต่เมื่อมาสู่โลกนี้เราถูกทำให้ลืมเพื่อให้มนุษย์ได้ค้นหาพระองค์อีกครั้งด้วยความใคร่ครวญมีสติและศรัทธา ซึ่งโลกนี้คือบททดสอบก่อนที่จะไปสู่รางวัลในโลกนิรันดร์ อันดับแปด หลังจากลมหายใจสุดท้าย มนุษย์จะเข้าสู่โลกแห่งการรอคอย ซึ่งในหลุมฝังศพจะกลายเป็นส่วนหนึ่งจากสวรรค์หรือหลุมจากไฟนรกสุดทรมาน ขึ้นอยู่กับเสบียงศรัทธาและการงานของเราที่ได้เพาะปลูกไว้ในโลกนี้ อันดับเจ็ด แล้วแตรจะถูกเป่า อันดับหก มนุษย์จะถูกรวมกันในวันแห่งการฟื้นคืนชีพ บนทุ่งราบสีขาวปนแดง คล้ายก้อนขนมปังสีขาวบริสุทธิ์ วันที่แผ่นดินจะถูกเปลี่ยนเป็นอย่างอื่น และบรรดาชั้นฟ้าก็เช่นกัน และพวกเขาทุกคนจะปรากฏตัวต่อหน้าอัลลอฮ์องค์เดียวผู้ทรงพิพากษา อันดับห้า ใครที่ได้รับบันทึกการงานทางมือขวา จะถูกสอบสวนอย่างง่ายดาย และกลับสู่ครอบครัวด้วยความสุข ส่วนผู้ที่ได้รับจากด้านหลังเขาจะเรียกร้องหาความตายและถูกนำเข้าสู่ไฟนรก อันดับสี่ และเราจะตั้งตาชั่งแห่งความยุติธรรมในวันแห่งการพิพากษา เพื่อจะไม่มีใครถูกอาธรรมเลย แม้จะมีสิ่งเล็กเพียงน้ำหนักของเมล็ดผักกาดหนึ่งเมล็ด เราก็จะนำมันมาคิดบัญชี และเพียงพอแล้วที่เราจะเป็นผู้สอบสวน อันดับสาม ฉันคือผู้นำหน้าพวกท่านที่บ่อน้ำ ใครได้ดื่มน้ำจากมันจะไม่กระหายอีกเลย แต่จะมีบางคนที่ฉันรู้จักจะมาหาฉัน แล้วจะมีที่ขวางกั้นระหว่างฉันกับพวกเขา อันดับสอง ไม่มีใครในหมู่พวกเจ้าที่จะไม่เดินผ่านมัน นี่คือสิ่งที่พระผู้อภิบาลของเจ้าได้กำหนดไว้แล้ว สะพานนี้จะบางกว่าเส้นผม คมกว่าดาบ และทอดเหนือไฟนรก ใครที่มีศรัทธาและการงานดีย่อมข้ามไปได้ แต่ผู้ที่อ่อนแอในศรัทธาอาจร่วงลงไปในไฟที่ร้อนจนสมองเดือด อันดับหนึ่ง ส่วนบรรดาผู้มีความสุขนั้น พวกเขาจะอยู่ในสวนสวรรค์ และพำนักอยู่ในนั้นตราบที่ชั้นฟ้าและแผ่นดินดำรงอยู่ เว้นเสียแต่ว่าพระองค์จะทรงประสงค์เป็นอย่างอื่น และพวกเขาจะได้รับความสุขที่ไม่มีวันเสื่อมคลาย ผู้ศรัทธาทั้งหลายมันคุ้มหรือไม่ หากสมมุติว่าอายุขัยเฉลี่ยของมนุษย์เท่ากับ หกสิบ ปี และสมมุติว่าชีวิตนิรันดร์ในสวรรค์เท่ากับ หกสิบ ล้านปี เมื่อคำนวณแล้ว หกสิบ ปีคือ สามสิบเอ็ดล้านห้าแสนสามหมื่นหกพัน นาที เท่ากับเรามีเวลาในโลกดุนยาเพียง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง เท่าของชีวิตในอาคิเราะห์ แล้วต้องยอมสูญเสียเวลาอันเป็นนิรันดร์ที่ไม่มีวันได้กลับมา ขอเชิญชวนพี่น้องร่วมภารกิจปลุกหัวใจผู้ศรัทธาโดยสแกน คิว อาร์ Code มูลนิธิสื่อสีขาวนี้ตามกำลังของท่าน สนับสนุนการสร้างสื่อศาสนาที่เตือนใจ เพื่อให้คนอีกมากมายได้เตรียมตัวก่อนถึงวันเดินทางไกลจริงๆ อินชาอัลลอฮ์